안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอมก k-pop ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงสาวๆ (G)I-DLE หรือว่า IDLE กันนะครับล่าสุดนี้ได้มีการประกาศออกมาแล้วว่า IDLE นั้นจะกลับมาพบกับแฟนๆเหล่า Neverland อีกครั้งนะครับด้วยมินิอัลบั้มที่ 5 ที่มีชื่อว่า I Love นั่นเอง หลังจากที่ก่อนหน้านี้นะครับสาวๆ IDLE นั้นเนี่ยก็ได้มาบอกกับสื่อไว้ ว่าในตอนนี้มีการเตรียมตัวสำหรับอัลบั้มใหม่กับการคัมแบ็กครั้งนี้เรียบร้อยแล้วทุกอย่างเนี่ยเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วรอเพียงแค่เวลาเท่านั้น ตอนนี้นะครับปล่อยออกมากันแล้วสำหรับการคัมแบ็กของ IDLE อย่างเป็นทางการเลยอัลบั้ม I Love นะครับ The Fifth Mini Album นั้นเนี่ยเป็นอะไรที่น่ารักมากๆคอนเซปต์เนี่ยมีความแตกต่างไปจาก Tomboy แบบว่าสิ้นเชิงเลยคอนเทนต์ที่ปล่อยออกมานะครับมีทั้งคลิปวิดีโอแล้วก็มีทั้งรูปภาพโปสเตอร์สำหรับการคัมแบ็กครั้งนี้ เรามาพูดถึงตัวคลิปวิดีโอกันก่อนดีกว่านะครับทุกคนสำหรับตัวคลิปวิดีโอตัวนี้นะครับเรียกได้ว่าเป็นคลิปวิดีโอที่ทำออกมาแล้วทำให้เรานั้นรู้สึกงงมากๆเลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นในคลิปวิดีโอตัวนี้นะครับสำหรับ spoiler teaser ความยาวของคลิปวิดีโอนั้นอยู่ที่ 10 นาทีแบบเป๊ะๆไม่มีขาดไม่มีเกินเลยนะครับทั้งคลิปวิดีโอเนี่ยจะมีรูปหัวใจ1ดวงที่เต้นตึกตัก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 อย่างเงี้ยนะครับตั้งแต่ต้นไปจนใกล้จบความยาว 10 นาทีเต็มๆมีเพียงแค่ท้ายๆคลิปวิดีโอเท่านั้นที่อยู่ๆนั้นหัวใจดวงนี้เนี่ยก็ฉีกออกเป็น2ซีกนะครับและก็มีคำว่า I love ที่เป็นชื่ออัลบั้มเนี่ยอยู่ตรงกลางหัวใจดวงนั้นนั่นเองคลิปวิดีโอตัวนี้อาจจะเป็นการสปอยหรือว่าอาจจะเป็นการสื่อให้เห็นถึงความรักนะครับไม่ว่าจะฉีกขาดยังไงหัวใจจะโดนทำลายไปขนาดไหนแต่ว่าความรักที่มีนั้นเนี่ยก็ยังเป็นความรักที่บริสุทธิ์และก็ซื่อสัตย์นั่นเองนอกจากนั้นนะครับยังมีโปสเตอร์อีกหนึ่งโปสเตอร์ที่ดูเหมือนคอนเซปต์ครั้งนี้ของสาวๆ IDLE นั้นจะเป็นแมกกาซีนที่ย้อนยุคไปในช่วง 90 นะครับเพราะว่าแมกกาซีนนี้เนี่ยทั้งโทนสีการออกแบบต่างๆมีความวินเทจมากๆสังเกตดูดีๆในนิตยสารเล่มนี้นะครับรูปหัวใจที่อยู่ด้านล่างนั้นดูเหมือนคล้ายๆกับเป็นเสื้อเกาะอกของผู้หญิงเลยและตัวสีครีมเนี่ยก็อาจจะเป็นตัวของผู้หญิงนะครับอาจจะเป็นหน้าอกเนี่ยเลยขึ้นไปข้างบนรวมไปถึงมีมือที่คล้ายกับมือผู้หญิงนั้นทำท่าเหมือนกับกำลังจับเสื้อนะครับหรือว่าเอามือทาบอกเหมือนผู้หญิงเนี่ยกำลังพอยมือโพสท่าในการถ่ายรูปซึ่งก็ดูเหมือนว่าจะเป็นผู้หญิงที่แต่งตัววินเทจในยุคนั้นเพื่อถ่ายนิตยสารเล่มนี้นั่นเองหรือถ้ามองในอีกแง่มุมนึงนะครับที่แฟนๆหลายๆคนเนี่ยคาดหวังกันไว้ผู้หญิงที่อยู่ในนิตยสารเล่มนี้น่าจะหมายถึงซูจินนะครับไม่แน่เนี่ยแฟนๆบอกว่าอาจจะมีการกลับมาของซูจินในอัลบั้มนี้หรือไม่อย่างนั้นเนี่ยอัลบั้มนี้อาจจะเป็นอัลบั้มที่มาบอกรักนะครับคนที่พวกเรารักหรือว่าคนที่รักนั่นก็คือซูจินนั่นเอง โดยในการคัมแบ็กครั้งนี้นะครับได้มีการเขียนเอาไว้ด้วยจากทาง IDLE นะครับว่าแมกกาซีนฉบับที่ 10 นะครับครั้งนี้ของ IDLE นั้น (G)I-DLE จะมาเล่าถึงเรื่องราวความรักที่ซื่อสัตย์ตรงไปตรงมา ทุกคนสามารถพบกับเรื่องราวความรักฉบับของ IDLE ได้ในนิตยสาร I LOVE ฉบับเดือนตุลาคมนี้นะครับพร้อมกับบอกวันคัมแบ็กอย่างเป็นทางการไว้เลย ว่าจะกลับมาในวันที่ 17 เดือนตุลาคมนะครับแอบบอกอีกนิดนึงนะครับ เป็นสิ่งที่แฟนๆเนี่ยกำลังไขปริศนากันอยู่กับตัว G นะครับของชื่อวงที่อยู่ในนิตยสารเล่มนี้หรือว่ารูปโปสเตอร์รูปนี้นะครับมันจะมีตัว G ที่อยู่ในวงเล็บ ซึ่งทอมบอยตอนแรกเนี่ยตัว G นี้ถูกขีดฆ่าแล้วก็หายไป แต่ว่าในตอนนี้นะครับตัว G นั้นกลับมาแล้วมาอยู่ในวงเล็บเหมือนเดิมนะครับแฟนๆเนี่ยคาดหวังกันมากๆว่าอาจจะเป็นการกลับมาของซูจิน ถ้าเป็นแบบนั้นได้เดี๋ยวจะเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับยังไงก็ต้องมารอดูกันหลังจากนี้ที่มีการปล่อยคอนเซปต์ออกมาเพิ่มเติมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องของเรา แล้วก็อย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจให้กับ (G)I-DLE กับอัลบั้มใหม่นะครับ I LOVE ครั้งนี้กันด้วย สวัสดีครับทุกคน